สวัสดีครับทุกคนหลังจากที่เราหายกันไปนานนะครับผมไม่ได้มีเวลาทำคลิปนะครับผมแต่ตอนนี้ก็มีเวลาแล้ว และผมก็มีเน็ตฟรีนะครับผม เน็ตฟรีบันทึกคอนะครับผมมีแค่สามรหัส ผมว่าผมจะหามาให้อยู่นะทุกคน แต่ก็ลองไปดูกันเลยครับ ตัวแรก ดอกจันเจ็ดแปดแปดดอกจันสี่สองหนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วก็ย้ำนะครับผม ดอกจันเจ็ดแปดแปดดอกจันสี่สองหนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมนะครับ และอันดับต่อไป ดอกจันแปดแปดดอกจันสี่สองศูนย์เก้าสี่เหลี่ยมนะครับผม ย้ำนะครับ ดอกจันเจ็ดแปดแปดดอกจันสี่สองศูนย์เก้าสี่เหลี่ยมนะครับ อันดับที่สามตัวสุดท้ายนะครับผม ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าศูนย์ห้าแปดสี่เหลี่ยมนะครับ ย้ำนะครับ ดอกจันเจ็ดเจ็ดแปดศูนย์โทษครับ ดอกจันเก้าศูนย์ห้าแปดสี่เหลี่ยมนะครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยครับ เพื่อไม่พลาดติดตามต่อไปนะครับผม วันนี้สวัสดีครับ